พุดดิ้งข้าวสไตล์สเปน Arroz con leche เชื่อว่ามีที่มาจากสเปนในยุคที่ถูกปกครองด้วยชาวมัวร์ส และตอนนี้ก็เป็นขนมที่แบบ common มากๆในอเมริกา รวมถึงอเมริกาใต้ด้วย เราใช้ข้าวอิตาลีอาร์บอริโอที่นิยมใช้ทำริซอตโต้นะคะ เขาจะมีความ creamy แต่จริงๆ คือใช้ข้าวอะไรก็ได้ เราเคยลองกับข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นแล้ว ข้าวหอมมะลิจะนุ่มที่สุด แต่ว่าจะมีความ creamy น้อยกว่าอาร์บอริโอนิดหน่อย ระหว่างต้มข้าวกับนม เราก็จะผสมไข่แดงน้ำตาล แล้วก็นมข้นหวานเตรียมไว้ ไข่แดงจะช่วยเพิ่มความ creamy ความหวานก็ตามใจชอบ โคเลโคเลจนเขาเข้ากันดี แล้วก็พักไว้กลับมาดูฝั่งข้าว นึกได้ว่าลืมใส่เกลือตอนแรก พอนมเริ่มงวดได้ประมาณนี้ก็ปิดไฟ แล้วก็ผสมไข่กับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้ ทำแบบนี้ไข่จะได้ค่อยๆ อุ่นขึ้นแล้วก็ไม่เป็นก้อน ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเคี่ยวต่ออีกสัก 2-3 นาทีให้ไข่สุก เราจะไม่เคี่ยวจนเขาข้นถึงจุดที่เราต้องการ พอเอาไปแช่เย็นแล้วเขาจะข้นขึ้นอีก พุดดิ้งข้าวพอเวลาไปซื้อกินนะเขาจะมาแบบหวานมากหวานตัดขา เราทำเองเราก็จะควบคุมความหวานได้ตามที่เราต้องการ